โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน จากโรงเรียนสู่ครัวเรือนที่ยั่งยืน ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดน บ้านแม่หละคี หมู่ สิบสอง ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารมาอย่างต่อเนื่อง ทรงมีพระราชดำริให้เริ่มดำเนินการโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ในโรงเรียนสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนนอกจากจะทำให้มีอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการบริโภคตลอดช่วงการศึกษาสำหรับนักเรียนแล้ว นักเรียนยังได้รับความรู้ด้านการเกษตร เกิดทัศนคติที่ดีต่ออาชีพการเกษตร และสามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพได้ในอนาคต และทรงมีพระราชดำริให้ขยายผลการพัฒนาจากโรงเรียน สู่ชุมชน พัฒนาสถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้ โดยมีหน่วยงานมาร่วมบูรณาการส่งเสริมให้ครอบครัวของนักเรียนทำการเกษตรแบบผสมผสาน และส่งเสริมการแปรรูปถนอมอาหารเพื่อบริโภค เป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้จากการขายผลผลิตในขั้นต่อไป กรมส่งเสริมการเกษตรได้ร่วมสนองงานดำเนินโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยส่งเสริมสนับสนุนและถ่ายทอดความรู้ เช่น หลักสูตรการผลิตพืช การขยายพันธุ์พืช การผลิตและเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พืช การป้องกันและกำจัดโรคแมลงศัตรูพืชแบบผสมผสาน และการแปรรูปถนอมอาหารจากผลผลิตทางการเกษตรมุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วม ให้ครูนักเรียน และผู้ปกครอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันทำการเกษตรแบบผสมผสาน พัฒนาโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในครัวเรือน และขยายผลไปสู่ชุมชน
กับผมดาบตำรวจชิดชัยวิไลบรรเจิดกร ครูเกษตร ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่หละคี จากเดิมนะครับโรงเรียนของเรา ทำกิจกรรมเกษตรประสบปัญหาหลายอย่างด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฤดูฝนเราไม่สามารถที่จะ ปลูกผักได้นะครับ เนื่องจากฝนตกชุกมากนะครับ และหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งเรื่องดินไม่ดีโรคแมลงต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็ได้ความอนุเคราะห์จาก สำนักงานเกษตรอำเภอท่าสองยางนะครับ แล้วก็สำนักงานเกษตร จังหวัดตากนะครับ ได้สนับสนุนปัจจัยต่างๆ และความรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนเพาะกล้านะครับ สนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆทำให้เรามีโรงเรือนเพาะกล้าและปลูกผัก ทำให้เด็กนักเรียนสามารถปลูกผักได้ทั้งฤดูกาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนและหรือว่าฤดูร้อนนะครับ ก็สามารถที่จะผลิตผักได้เพียงพอกับความต้องการของเด็กนักเรียนนะครับ รวมไปถึงสนับสนุน ให้ความรู้ ในเรื่องของการดูแลผักนะครับ แล้วก็การบำรุงดินให้ดินออยู่กับเราได้นานนะครับ และจากนั้นสำนักงานเกษตรอำเภอท่าสองยางนะครับ ก็ยัง มาอบรมให้เราทุกๆปีนะครับ ให้ความรู้ในเรื่องของกิจกรรมการขยายพันธุ์พืช แล้วก็ขยายผลสู่ชุมชนนะครับ เอานำชาวบ้านนะครับมาอบรม เกี่ยวกับการทาไข่เค็มไม่ว่าการแปลงรูปผลผลิตทางการเกษตร อย่างเช่นกล้วยนะครับ สามารถที่จะแปลงรูปได้ได้หลายอย่างนะครับ เนื่องจากว่าชาวบ้านมีกล้วยน้ำว้าค่อนข้างเยอะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะครับปัจจุบันชาวบ้านก็สามารถที่จะนำผลผลิตนั้นมันแปลงรูปต่างๆได้นะครับ จึงทำให้ ส่งผลไปถึงเด็กนักเรียนนะครับ สามารถที่จะ นำความรู้ จากที่ได้รับความรู้จากสำนักงานเกษตรมา ให้นั้นไปทำที่บ้านได้ อย่างเช่นการปลูกผักสวนครัวต่างๆ ลด ค่าใช้จ่ายในการที่จะซื้อผักต่างๆมากินและปลอดภัยจากสัตว์พิษด้วยครับ
เพาะกล้า มะเขือนะครับเนื่องจากว่ากล้าผักมีแล้ว กล้ามะเขือสองคน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงศกรกีรติธนสกุล อายุ สิบสี่ ปีกำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีหน้าที่ดูแลแปลงเกษตรตั้งแต่เพาะเมล็ดปลูกผัก รดน้ำ ใส่ปุ๋ย และดูแลอื่นๆ นอกจากที่พี่ๆเกษตรมาสอนที่โรงเรียน ผมยังนำไปใช้ทำที่บ้านอีกครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาทิชนันท์เกษตรานุภาพ ชั้นป หก ปกติเป็นคนทำกับข้าวให้เพื่อนๆกิน และวันนี้หนูจะมาเก็บผักเพื่อไปประกอบอาหารให้น้องๆและเพื่อนๆได้รับประทานค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพรนาทีภูเขียว อยู่บ้านแม่ละคีหมู่สิบสองตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก โดยปกติผมทำการเกษตรโดยการปลูกข้าวและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพียงอย่างเดียว แต่หลังจากที่ผมได้มาเข้าร่วมอบรมกิจกรรม ขยายผลจากสำนักงานเกษตรอำเภอและศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่ละคี ผมได้นำความรู้ที่ได้กลับไปปรับใช้ในครัวเรือนโดยได้มีการปลูกผักสวนครัวจำพวกผลไม้อะโวคาโดขนุนมะขาม มะม่วงกล้วยชมพู่ทำให้ผมและคนในชุมชน มีอาหารการกินตลอดทั้งปี